ทุกคนเราอาจจะแบบว่าอ่านแชทไม่ค่อยสะดวกนะ เพราะว่า มอนิเตอร์หลักเราอะมันคือหน้าจอ Ring Fit ทั้งหน้าเลยนะคะ <laughs> มอนิเตอร์หลักเรามันคือหน้าจอ Ring Fit ทั้งหน้าเลยเนาะแล้วแชทเราก็เลยเปิดโทรศัพท์แทนนะคะ ซึ่งโทรศัพท์เหลืออยู่แค่ 30% อีกสักพักหนึ่งน่าจะดับไปนะคะทุกคน <laughs> อีกสักพักหนึ่งน่าจะดับไป คือถ้าเห็นเราเอียงหน้าทางฝั่งซ้ายเมื่อไหร่ก็คือเรากำลังดูจออยู่นะคะทุกคน เพราะว่าแบบว่า เราเหลือจอเดียว <laughs> เหลืออยู่จอเดียว
5 minutes later.
ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเราเบาลง เพราะว่า เราถอยไปไกลจากไมค์มากขึ้น เดี๋ยวเราลองปรับไมค์ดูไหม
A little longer than a few minutes later.
อ่ะ แก้ได้แค่นี้นะคะ หวังว่าจะได้ยินนะ โอ๊ยตื่นเต้นอะทุกคนตื่นเต้นอะ โอ้โห โหดร้ายไปไหมเนี่ย My god Oh my god มันยังไม่จบอีกเหรออ๋อ ทุกคนเคยเห็นไอ้นี่ปะที่แบบว่าเป็น แมวกวักอะแมวกวักแต่ว่าแมวกวักเป็นแบบกล้ามใหญ่อะ คือไซส์แมวอะเท่าเดิมนะทุกคนแมวอะไซส์แบบ นั่งอยู่บนโต๊ะอย่างเงี้ยแต่ว่าแขนแมวอะก็คือใหญ่เท่ากับตัวแมวเพราะว่าเป็นแมวกวักแบบมีกล้ามอะมีใครเคยเห็นปะ <laughs>